เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้โปรแกรมที่ผมใช้คำนวณในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ มันจะกลับลงมาถึงประมาณ 1925 จนถึง 1935 ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 19 ตุลาคม 2566 นะครับ เวลาอัดคลิปตอนนี้ที่เวลา 11 โมงตรงนะครับ ก็มาทำคลิปให้นะครับในช่วงเช้าวันนี้เลยนะครับ เมื่อวานนี้เชื่อว่าหลายท่านก็คงจะ รอดูคลิปผมอยู่นะครับ ว่าผมจะมี แนวทางการซื้อขายทองคำอย่างไรนะครับ รวมถึง ดูว่าแนวโน้มทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อวานนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่เข้ามา ทำคลิปนะครับ เพราะว่าจะรอดูว่าเมื่อคืนนี้ทองคำมันจะเป็นไปอย่างที่ผมบอกเอาไว้เมื่อวันจันทร์หรือเปล่านะครับ ถ้าใครจำกันได้เนี่ยผมบอกไว้เมื่อวันจันทร์ว่า จุดสำคัญที่สุด นะครับของทองคำเนี่ยใน 2-3 วันนี้เนี่ยนะครับมันก็คือด่านราคา 1,940 เหรียญ นะครับ แน่นอนนะครับหลายท่านเห็นแล้วแหละว่าทองคำนะครับมันก็สามารถดีดตัวขึ้นไปเนี่ยทำจุดสูงสุดเนี่ยได้ที่ราคา 1,962 เหรียญนะครับ ผมก็บอกเอาไว้ในกลุ่ม VIP เรียบร้อยแล้วแหละนะว่าทองคำเนี่ยมันก็ได้เปลี่ยนเทรนนะครับเป็นขาขึ้นระยะยาวเรียบร้อยนะครับ เมื่อวานนี้สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่ม VIP นะผมก็ได้ใช้โปรแกรมคำนวณนะครับว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสจะย่อลงมานะครับที่ประมาณสัก 1925 จนถึง 1935 นะครับเมื่อคืน พอ ส่งเข้าไปในกลุ่ม VIP แป๊บเดียวนะครับทองคำมันก็ร่วงลงมาเนี่ยมาแตะจุดต่ำสุดที่ 1938 แป๊บเดียวเลยนะครับพอส่งเข้าไปในกลุ่มปั๊บ ประมาณชั่วโมงเดียวครับก็เกิด เห็นเลยว่าทองคำมันร่วงลงมานะครับแล้วก็มีการ rebound กลับขึ้นไปเนี่ยได้ประมาณ 1955 นะครับตอนนี้ทองคำย่อลงมาอีกรอบหนึ่งที่ประมาณ 1944 นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้โปรแกรมที่ผมใช้คำนวณในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับมันจะกลับลงมาถึงประมาณ 1925 จนถึง 1935 ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ผมเริ่มต้นเลยแล้วกันนะผมขอพูดถึงภาพรวมก่อนนะครับภาพรวมตอนนี้นะครับก็ทองคำนะครับก็เป็นเทรนขาขึ้น ระยะกลางบวกยาวเรียบร้อยแล้วนะครับใครยังไม่ได้ฟังคลิปเมื่อวันจันทร์ไปฟังก่อนนะจะได้เข้าใจนะครับผมบอกแล้วว่าเมื่อมันผ่านด่าน 1940 ขึ้นมาได้นะครับเป้าหมายต่อไปเนี่ยนะครับมันจะมีการขึ้นไปทดสอบด่านราคา 1,890 เหรียญนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยระวังให้ดีว่าทองคำเนี่ยอาจจะมีโอกาสขึ้นไปต่อที่ 1980 จนถึง 1990 เอ้ย1980 จนถึง 1990 ได้เลยนะครับ ทีนี้ต้องมาดูก่อนว่าตลาดนะครับจะใจดีหรือเปล่า เพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยทองคำขึ้นมาสูงขนาดนี้แล้วนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะยาวแบบนี้เนี่ย ก็น่าจะมีโอกาสย่อตัวลงตามธรรมเนียมอีกสักรอบหนึ่งเมื่อวานนี้ย่อให้แล้วนะครับ เมื่อวานนี้ถ้าใครดูกราฟอยู่เนี่ยเห็นว่าทองคำมันย่อลงตามธรรมเนียมให้แล้วนะ แต่คาดว่าน่าจะย่อลงมาได้อีกนะครับ เพราะเนื่องจากว่าจดเลยนะ จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางนะครับ หรือว่าจุดสับขาหลอกเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,905 เหรียญ มีความเป็นไปได้ว่าทองคำเนี่ยถ้าเกิดมันปราณี มันมีการย่อตัวลงตามธรรมเนียมเนี่ยในกรอบ 1,905 จนถึง 1,915 เหรียญเนี่ยนะครับ ทองคำน่าจะมีโอกาสย่อตัวลงมาในกรอบนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ จะลงได้หรือไม่ได้เนี่ยนะครับ ก็คงต้องมาดูกันในวันนี้แหละนะครับ ว่าถ้าสมมุติทองคำเนี่ยนะครับ หลุดลงต่ำกว่าโลเดิมได้เมื่อวานนี้นะครับ ก็ที่ประมาณ 1938 นะ สมมุติถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า 1938 ลงมาได้นะครับ ให้นักลงทุนทองคำทุกท่านนะครับ สันนิษฐานเอาไว้ก่อนว่าสัญญาณเทขายเนี่ยมันจะเริ่มทำงานณจุดนี้นะ 1938 มันมีโอกาสจะไต่ลงไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงระดับราคาประมาณ 1925 จนถึง 1927 นะครับ และถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า 1927 ลงไปได้นะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะลงต่อที่ประมาณ 1914 จนถึง 1916 นะครับ และด่านสุดท้ายที่มั่นใจได้แล้วว่าทองคำเนี่ยน่าจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางเนี่ยมันจะอยู่ที่ 1914 นะครับ หลุดต่ำกว่า 1914 ลงมาได้นะครับ มีโอกาสจะได้เห็นราคาประมาณ 1,905 จนถึง 1,907 เหรียญนะครับ แล้วก็แน่นอนถ้าลงมาถึงจุดนี้ได้ครับ ทองคำก็จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทองคำถึงจะเข้าสู่โหมดไซด์เวย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้แล้วถ้าเกิดมันย่อลงมาแล้วนะครับ แล้วทองคำเนี่ยมันยังยืนเหนือ 1,905 เหรียญได้อยู่นะครับ ก็ต้องมองไว้ก่อนว่าทองคำมันย่อลงมาเนี่ยเพื่อขึ้นต่อนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับผมพูดสำหรับคนที่อยากเปิดขาย sell ก่อนนะสำหรับคนที่อยากเปิดขาย sell เนี่ยแล้วคิดว่าทองคำเนี่ยมันจะย่อลงมาจริงเนี่ยนะครับ ผมอยากให้คุณ sell อ่ะตอนนี้เลย คุณกล้าไหมนะครับ ถ้าเกิดคุณกล้านะ คุณ sell ตอนนี้เลยนะครับ ที่ราคาเนี่ย1946 จนถึง 1952 53 นะครับ ในกรอบเนี้ยเป็นกรอบที่ผมให้คุณเปิดขาย sell นะครับ แนะนำว่าลองเสี่ยงเปิดขาย sell ดู เพราะถ้ามันปรับตัวลงมาได้จริงนะครับ ทองคำเนี่ยมีโอกาสจะไหลลงไปที่เป้าแรกเนี่ยประมาณ1938 1940 ได้นะครับ เพราะตอนนี้ราคาที่ 1946 นะ ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่นะ อยู่ที่ 1946 ฉะนั้นถ้ามันจะไหลลงต่อ มันจะไหลไปที่ 1938 จนถึง 1940 แล้วก็แน่นอนหลุดต่ำกว่า 1938 ลงไปได้เนี่ยนะครับ ก็เปิดขาย sell เพิ่มอีกนะครับ ก็มีลุ้นนั่นแหละนะครับ อาจจะไปปิดได้สัก 1928 จนถึง 1930 ประมาณนี้นะครับ หลุดต่ำกว่า 1928 ได้ก็ sell อีกนะครับ แล้วก็ไปปิดกำไรประมาณสัก 19 18ถึง20 แล้วกันประมาณนี้นะ ผมให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โดยวันนี้ผมมองทองคำเนี่ยนะครับนะไม่พูดถึงภาพรวมเมื่อกี้นะ เอาส่วนตัวที่ผมมองเนี่ย ผมมองว่าทองคำเนี่ย ถ้าจะย่อตัวลงจริงเนี่ย ผมมองว่าอย่างมากก็เนี่ยแหละ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ประมาณ1920เนี่ยถึง 1925เนี่ย ผมว่าน่าจะได้ประมาณนี้แหละ คงไม่น่าต่ำกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครเปิดขาย sell แล้วนะครับจดไว้เลยครับ จุด stop loss ครับ อยู่ที่ราคา 1,955 เหรียญนะครับ ถ้าทองคำ rebound ทะลุ 1955 ขึ้นไปได้นะครับ ในวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าชาวเหวนะครับ จะต้องรับบทหนักอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันสามารถที่จะ rebound กลับขึ้นไปยืนเหนือ 1955 ได้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะมี new high ในวัน 2 วันนี้นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยมองว่าถ้าเกิดผ่าน 1955 ได้นะ ผมมองเป้าสุดท้ายนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 1980 จนถึง 1985 ประมาณนี้นะครับอ่ะจดและจำให้แม่นเลยนะสำหรับคนที่จะเปิดซื้อ buy นะครับ คุณสามารถที่จะดูจุด 1955 เนี่ยได้นะครับ ผ่านขึ้นไปได้ก็สามารถที่จะ follow up ตามได้เลยนะครับ หรือทองคำย่อลงมานะ คุณจะซื้อตามจุดที่ผมบอกก็ได้นะครับ ไอจุดที่เขาจะต้องเปิดขาย sell เนี่ยนะครับ คุณอาจจะไปดักซื้อเอาก็ได้ เช่น 1938 1928 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณสามารถไปสวนทางได้เพราะอะไร เพราะจุด stop loss ของคุณเนี่ยนะครับสำหรับคนที่เล่นฝั่งเปิดซื้อ buy นะ มันอยู่ที่ราคาประมาณ 1,905 เหรียญ นั่นแปลว่าตราบใดที่ทองคำยังยืนเหนือ 1,905 เหรียญได้อยู่นะครับ ก็ยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเห็นทองคำย่อลงในวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับ พึงระลึกไว้ก่อนว่ามันย่อตัวลงตามธรรมเนียม ย่อลงเพื่อขึ้นต่อเป็น sideway up นะครับ ตราบใดที่ยังยืนเหนือราคา 1,905 เหรียญได้อยู่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะว่าทองคำจะใจดีแค่ไหนนะ โอเค ก็สำหรับ Gold Spot ก็คงมีแค่นี้นะครับ คงไม่มีอะไรมามากกว่านี้นะครับ น่าจะเกิดขึ้นตามที่ผมบอกภายในวัน2วันนี้แหละนะครับ ในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์ก็ 6.5 นะครับ ก็ นะครับ ก็อันนี้ผมบอกไปในกลุ่ม VIP แล้วแหละนะครับ ว่ามันจะขึ้นถึงประมาณนี้แหละ 33,600 ประมาณนี้นะครับ ก็ถึงไปเรียบร้อยนะครับ เอางี้ตอนนี้ สำหรับทองคำแท่งนะ ผมอยากให้คุณลุ้นแบบนี้ก่อน ผมให้คุณลุ้นแบบนี้ว่าถ้าเกิดทองคำ นะครับ มันหลุดต่ำกว่าราคา 33,450 บาทลงมาได้นะครับ เอาจุดนี้นะ 33,450 บาทลงมาได้นะครับ ทองคำเนี่ยมีโอกาสจะย่อตัวลงเนี่ยนะครับ ได้ถึงประมาณ 33,300 ถ้วน จนถึง 33,100 บาทนะครับ นี่คือกรอบที่ถ้ามันย่อลงมาแล้วเนี่ยนะครับ ใครอยากจะเปิดซื้อบายก็เอาได้นะ ตรงกรอบนี้นะครับ แต่ ถ้าถามว่าแล้ว จุดที่มันจะพลิกเกมจริงๆเลยเนี่ยนะครับ ก็คือถ้าหลุดต่ำกว่า 33,100 บาทลงไปได้นะครับ ก็ส่งสัญญาณแล้วนะครับ ว่าทองคำเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวลงอีกครั้งใหญ่นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยให้ยึดเอา 33,100 บาทเป็นเกณฑ์เอาไว้แล้วกันนะครับ ตราบใดที่ทองคำยังยืนเหนือ 33,100 บาทได้อยู่นะครับ ย่อลงมาก็ทยอยซื้อนะครับ แต่ถ้าเกิด หลุดต่ำกว่า 33,100 บาทลงมาได้นะครับ ก็เป็นอันว่าขาขึ้นนะครับ น่าจะจบลงแล้วนะครับ น่าจะไหลลงต่อเนี่ยไปถึงระดับประมาณนะผมดูให้ก่อน อาจจะไหลลงกลับไปที่ประมาณ 32,700 จนถึง 32,800 บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฉะนั้นแล้วมาวัดใจกันที่ด่านเดียวคือ 33,100 บาทนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทองแท่งนะ ลองนำไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับ ก็ทองแท่งตอนนี้ค่าเงินบาทอยู่ที่ประมาณ 36.14 นะอ๋อวันนั้นมีคนมาถามผมว่าค่าเงินบาทจะมีโอกาสแข็งไหมนะครับผมตอบแบบนี้นะ ก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดสมมุติแล้วกัน นะครับ สมมุติแล้วกันว่า ถ้าค่าเงินบาทเนี่ยครับในช่วงนี้นะ มันยัง rebound ไม่กลับขึ้นไปที่ วัดให้ก่อนนะว่าระดับก่อน ถ้ายังอยู่ต่ำกว่า 36.80 นะครับ ถ้ายังอยู่ต่ำกว่า 36.80 มีแนวโน้มว่าค่าเงินบาท น่าจะแข็งขึ้นได้อีกนะครับ แข็งได้ถึงระดับไหนอ่ะผมมองว่าน่าจะได้ถึงประมาณ 36.20 จนถึง 36.30 เลยนะครับ นั่นแปลว่าก็น่าจะรอบนี้ประมาณสัก 20 ตังค์30 ตังค์ประมาณนี้นะครับจำให้ดีจำให้แม่นนะครับ หลุดต่ำกว่า 36.20 บาทต่อดอลลาร์เมื่อไหร่นะครับ ค่าเงินบาทจะเริ่มแข็งต่อเนื่องนะครับ จะแข็งต่อเนื่องเลยนะครับ อาจจะแข็งได้ถึงประมาณ 35.80 จนถึง 35.90 ได้เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยให้ระมัดระวังเงินบาทด้วยนะครับสำหรับคนที่เล่นทองคำแท่งออนไลน์ก็ 6.5 นะครับอ่ะก็คงมีแค่นี้แหละนะครับที่จะมาสรุปนะ ก็หวังว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ถามมาใต้คลิปนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ